กับนางปูเป็นทางเงินละเพื่อเลือแทงทางอีสานมันว่าให้ลุกลงของอุบลนั่นละเป็นของน้ำมาห้องโฆษณา ลาพี่คนงามนี่นา คนงาม
สำหรับขบวนเทียนโบราณโดยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นำโดยทางด้านท่านรองศาสตราจารย์ดรชิตินันท์ประสิทธิ์ภูมิพิชาอธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ขบวนแห่ก็ประกอบด้วยผาสาทเทียน เทียนพรรษาผาสาทผึ้งผาสาทพระอาบน้ำฝน
ค่ะ ขบวน พหุวัฒนธรรมในย่านเมืองเก่านะคะไปสู่วัฒนธรรมของชาวไทยเชื้อสายจีน ชาวไทยอีสานชาวไทย
สาขบวนให้มาด้วยความตั้งใจแห่เทียนละผู้คนเลยล่าบางคนมาจากทั่วแผ่นแดนไกลก็แล้วมาเที่ยวเมืองไทยก็ยังติดใจที่เมืองอุบลก็ยังติดใจที่เมืองอุบล เสียงเพชรยนต์เสียงลำเล่าวัน